ตัวต่อล่อน้ำหวาน งานชิ้นนี้เขียนขึ้นที่โรงแรมจำปาสักพาเลซ เมืองปากเซ แขวงจำปาสัก สปป.ลาว เมื่อหลายปีที่ผ่านมา ฝากลายมืออันดื้อแข็งแรงยังอ่อน เป็นตัวหนอนที่อ่อนหนังเนื้อมังสา ไว้ในสวนมวลดอกไม้อักษรา ประดับป่าวรรณกรรมตามเส้นทาง ประดับป่าวรรณกรรมตามเส้นทาง เก็บสะสมคมคำความดีงาม ตอบคำถามของจิตใจให้กระจ่าง กับความคิดติดลมบนเส้นทาง แล้วปล่อยวางเรือนร่างกายไว้เพียงพอ แล้วปล่อยวางเรือนร่างกายไว้เพียงพอ สองมือกำย่ำเท้าเอาใจแลก ยิ้มจ่ายแจกแบกความรักพักที่ขอ จุดมุ่งหมายยังคงคอยไม่ย่นย่อ เหมือนกระทอรอคอยเกลือเจือความเค็ม เหมือนกระทอรอคอยเกลือเจือความเค็ม วันคืนผ่านวันวานคืนวันเก่า บางคืนเหงาบางวันเศร้าเหงาใจเข้ม คนที่รักกลับเหินห่างทางที่เต็ม เกลือรสเค็มคงเป็นกรรมทำไว้รอ เกลือรสเค็มคงเป็นกรรมทำไว้รอ เมฆยังสูงนกยูงสวยด้วยสีสัน ดวงตะวันเปล่งสีแสงแรงจดจ่อ ให้ผักหญ้าปลาตัวน้อยลอยลำคอ เป็นตัวต่อล่อน้ำหวานการต่อไป ให้ผักหญ้าปลาตัวน้อยลอยลำคอ เป็นตัวต่อล่อน้ำหวานการต่อไป ประทีปแซมไพร 2 เมษายน 2552 เมืองปากเซ แขวงจำปาสัก สปป.ลาว